มาค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาต้มขนมจีนอบเแห้งเส้นเล็กเหนียวนุ่มเส้นเก่าเส้นเดิม เพิ่มเติมก็กินได้ทุกวันไม่มีวันเบื่อนะคะทุกคน อันนี้ก็ค้างน้ำให้เดือดแล้วก็เอาขนมจีนลงไป แล้วก็มาเตรียมพริก จะมีพริกสดพริกขี้หนูสดกับพริกขี้หนูแห้งนะคะทุกคนกระเทียมขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าเข้มข้นไม่เค็มไม่คาวรสชาติอร่อยกลิ่นหอม ขายคนละ25 บาท คนไหนอยากได้สั่งได้เลยนะคะ ทุกคนบอกเลยได้ไปติดใจแน่นอนนะคะ อันนี้ก่อนจะใช้ก็เชาๆนิดหน่อย อันนี้เห็นไหมคะทุกคนเส้นเล็กตำไม่อมน้ำแล้วก็ไม่ขาดนะคะ ทุกคนอันนี้คือสีสันจัดจ้านน่ากินมากเลยค่ะ ทุกคนเอาเม็ดกระถินสตอลงไปเลย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับน้องเงินอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเพิ่มเติมมากินตำขนมจีนเส้นเล็กนะคะเป็นผักนะแต่ว่าอันนี้คือมันไม่มีที่ว่างค่ะทุกคนหิวข้าวนี่ค่ะทุกคนเส้นน่ะ แบบเหนียวนุ่มหรือไม่เหนียวนุ่มยาวไม่ยาวก็ มา คน ค่ะทุกคน คนไหนอยากได้น้ำปลาร้าเนาะขวดละ25 บาทนะคะ ทุกคนนะ ส่วนขนมจีนอบเแห้งเส้นเล็กเหนียวนุ่มอันนี้ หนึ่งห่อ15 บาท สั่ง10ห่อ มีค่าส่ง30 บาท หรือว่าสั่งควบคู่กับน้ำปลาร้าก็ได้นะคะ คนไหน อยากได้เนาะพิมพ์คำว่าสนใจวิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเงินทักไปหานะคะ ทุกคน อันนี้ บอกเลยค่ะทุกคนแบบน้ำเข้มข้นแล้วก็ไม่เค็มไม่คาวนะคะเหมาะกับตำกับยำใช้น้ำปลาร้านะคะ ทุกคนอันนี้บอกเลย ได้ไปติดใจแน่นอน ราคาไม่แพงแต่อร่อยนะคะ ทุกคน เปิดใจลองไปกินดูนะคะ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ